โอ้กระจกคนขึ้นอัน แต่แข็งนั่นสั่นเนาะมีผู้ใดมาจับกระจกแม่ยาออกบ่เนาะเพิ่นคือวางไว้ทั้งนั้นคือบ่ตั้งเนาะนี่เนาะ ตรงนี้คนมาจับกระจกแท้นี่ ปกติกระจกเพิ่นสิตั้งอยู่จังซี่อันนี้กระจกเพิ่นนอนอยู่จังซี่ เดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวขออนุญาต ตั้งเนาะถ้ากระสั่นพี่น้องก็สิบ่เห็น อัน ตัวเลขในกระจกแม่ยาเนาะ ขอแม่ยาเด้อขอลูกหลานตั้ง กระจก แล้วเดี๋ยวเขาจะ โอ้วางได้บ่ละบัด ขออนุญาตเด้อแม่ยาเด้อ ให้ลูกหลาน เบิ่งกระจกเอา ตั้งทั้งนอกจังซี่ได้บ่เนาะเนาะ
ไปคือเก่าไปคือเก่า
มันบ่คือเก่าหรอกมีคนมา จับของเรามาวางไว้ข้างนอกแต่บ่แม่นวางข้างนอกหรอกแต่ว่าวางนอนลงแหม เดี๋ยวจังซี่เราค่อยสิได้บัดนี้
เอาไว้คือเก่าเอาไว้คือเก่า
เอาไว้คือเก่าเอาเข้าไปบ่ได้ไหมเดี๋ยว
เอาไว้คือเก่า
เอาไว้คือเก่านั่นแหละแต่ว่า เนี่ยแต่ก่อนเพิ่นสิตั้งให้อยู่จังซี่ แอดมินก็เลยขออนุญาตเพิ่นวางกระจกไม้แล้วนะครับ ขออนุญาตแม่ย่าแล้ววางนี่ครับ เดี๋ยวจังใดก็ จะส่องให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับมันค่ำแล้วเดี๋ยวอาจเฮาอาจจะได้ใส่ไฟส่อง แม่มตัวเลขแบบนี้ พี่น้องเลย วางไรนี่สิเป็นจังไดเนาะ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วแอดมินก็เดินทางมานะครับแต่ว่าแอดมินเห็นตัวเลข บ่ถึกนะครับแต่มี FC นะครับเพิ่นเบิ่งในคลิปนะครับ เพิ่นเห็น57นะครับเพิ่นก็ได้โชคไปนะครับส่วนแอดมินบ่ได้เห็น57ในงวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าให้มาตามให้อีกแน่แอดมินก็มานะครับมื้อนี้โชคดีครับมื้อนี้มาหลวงตาเพิ่นจะมาทำพิธีขอให้พร้อมนะครับเนาะขอตัวเลขปู่ย่าจำปาให้พร้อมก็ นี่ครับของเตรียมมาแล้ว หลวงตาจุดธูปเฮ็ดเลยครับ นี่จังไดครับ เฮ็ดพิธีแบบใด โอ้ให้เรา
มืดแท้
เห็นบ่ครับหลวงตา มาเบิ่งเนี่ยให้น้องเบิ่งก่อน
เอาให้
ให้หลวงพ่อ
หลวงตาเราเบิ่งให้เบิ่ง
อยู่ในจุ่มนี่ไหมครับเนี่ยจุ่มทั้งนี้แล้วเนี่ยเด้อ
เนี่ยเราเบิ่งเราเห็นอยู่หม่องใดเอ็ด
เอาพ่อให้ฟังเนี่ย
ให้เราว่าให้ฟังเบิ่ง
มันบ่เห็น
39เลย
นั่น
เราเห็น39อังฟ้องเห็นตัวใด
39เด้
คือกันบ่
นี่เนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย เบิ่งครับ
เราว่า39
นี่เอา
39เบิ่ง39
เราเห็นอยู่หม่องใดเนาะ
นั่นเดี๋ยวมองจุ่มทั้งพี่เลย
ผม เนี่ยถ้าเอาไฟลงแบบนี้ ถ้าเอาไฟลงแบบนี้มันจะให้เห็นชัด
โอ้39บ่แล้ววัน
39หรือว่า95
แต่เลข3นี่ผมเห็น3อยู่
39
9 9 9อย่างนี้เนาะ
มันเข้าทางตัวเองหรือว่ามัน
นะ
จากแล้ว
เบิ่งอันนั้น
เดี๋ยว
39เลย
เอาไปคือเก่าคนนี่แหละนี่
คือเก่าเพิ่นเอาไว้จังไดบุ
นี่แหละคือเก่านี่ชะยุชานี่ผมจำได้
คนเอาออกมา
แม่นคนเอาออกมา
วันนี้ ก็ได้ซ้ำนี่แล้วนี่แม่ ไปเบิ่ง เปิดแฟลชจังไดนี่ เปิดแฟลชมันก็เป็น สะท้อนแสงเนาะพี่น้องเอา เฮ็ดจังไดก็สิบ่สะท้อน
มีเรื่องชัดเลย
แข้งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งหลายๆเนาะหาเพิ่นอยากเบิ่งเองนะครับ
ให้หลวงพ่อเราไปจับเบิ่งเองเอา
เดี๋ยว
ให้เราไปจับเบิ่งเองให้เราบอก
มันเฮาเปิดแฟลชมันก็เลยไปสะท้อน โอ้เอา จะเฮ็ดแบบใด ครับส่วน FC เห็นตัวใดนั่นก็เบิ่งเอาเองนะครับเดี๋ยวขยายให้เบิ่งจักหน่อย
พี่น้อง ครับแท่งแรก
พยายามซูมเต็มที่แล้วเด้อครับเด้อ
แอดสิว่าให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวพี่น้องว่าเอ้าบ่แม่นแท่งเดียวกันบ่ อันนี้อยู่หน่วยกล้วย
เที่ยวนี้
กล้วยสุกเด้อครับเด้อครับ1 cc นี่1 cc เดี๋ยวมาเบิ่งอันดูอีกอันนี้นะครับนี่ อยู่กล้วยดิบนี่ก็ได้1 cc คือกัน
เอาพี่น้องเห็นตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับในกระจกแม่ยาเพราะว่ามันยามกลางคืนใส่ไฟอันนี้ส่องอาจจะเห็นบ่เต็มนั่นปานใดเนาะ
นะครับเป็นไปได้จังไดเป็นไปได้จังได แต่ก็เป็นไปแล้วนะครับเนาะจุดธูป นะครับ สองอันสองแท่ง สองเล่ม
โอ้
ได้คือกันนะครับ1 cc
เที่ยวก่อนนั่น FC เพิ่นเห็น57เด้อครับเด้อ
นี่แท่งแรก
แต่ว่าแอดมินเห็น
แท่งสอง
64เนาะเที่ยวก่อนบ่ไกลเลยแต่ว่า
แท่งนี้ก็ได้1 cc
FC เพิ่นเห็น57นะครับเพิ่นก็ได้โชคเพิ่นก็โทรมาบอกแอดมินอยู่
ก็อย่าลืมนะครับเด้อ1
ส่วนเที่ยวนี้
1 ตัวเดียวกัน
เที่ยวนี้แอดมิน
เดี๋ยวสิมารอนับกล้วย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 
เบิ่งบ่ออกเลยเที่ยวนี้
เป็นจังไดครับชัดบ่
เบิ่งบ่ออกบ่ ยังบ่เห็นเป็นตัวเลขเลย
อันนี้เอาเป็น3ตัวบน1 cc
มันก็เห็นเป็นเลข4แล้วเดี๋ยวสิชี้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อจักเพิ่นสิเห็นนำบ่
เอาไปเลี้ยงกันมาถูก
เดี๋ยวขออนุญาตเอา
กล้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9
เอาก้านธูปแยงให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้ออยู่ในกระจก มาแยงด้านข้างเนาะ ใส่แล้วบ่แม่นเปลี่ยนหรอบ่
กล้วย23หน่วย กล้วยสุกมีอยู่10หน่วย กล้วยดิบมีอยู่1 2 3
เนี่ยพี่น้อง
6 7 8 9
เลข4
1 1
แอดมินเห็น4แล้ว
โอ้โหแม่นกล้วยสุกอยู่พี่อีก2
4ตัวนี้เป็น7
12
นะครับ7ตัวใต้นี่4ตัวทั้งนี่7 เอาเห็นสองตัวแค่นี้แถวนี้บ่เห็นหลายตัว
ค่อยเห็นสามหานไหมเนี่ยนี่เห็นไหม
เฮ้
นี่สามนี่ห้า เนี่ยก็เก้าอยู่ทั้งนี้นี่ไหมเห็นบ่สามอ่ะ
นี่ เลขสี่นี่ เห็นบ่นี่สี่
โอ้
ข้างเทิงนี่เจ็ดเอาจากแล้วเห็นบ่คือกัน
สี่ไปเห็น เดี๋ยวให้หลวงตาเบิ้ง
ผมเห็นสี่กับเจ็ดเอา
หลวงตาเราเห็น39ที่แรก
หลวงตาเห็นตัวใดก็
39
39เอา
อยู่ข้างๆนั่น
อยู่ข้างๆกันบ่
อาจจะเห็นบ่คือกันล่ะ FC เพิ่นก็ อาจจะเห็นเป็นตัวอื่นอีกก็บ่ฮู้เนาะ
เนี่ย35นี่บ่
เฮ้ย
นี่แม่35นี่แม่
เออนี่
นี่สามนี่ห้านี่แม่
นี่แม่นอยู่เลขสามนี่ เลขสามมันบ่เนี่ยสาม
แม่นสาม
นี่สาม แต่ว่านี่มันสี่แล้วนี่
ใส่สี่สี่
นี่แม่อยู่ปลายธูปนี่แม่สี่ให้เบิ่งอยู่นี่แม่เบิ่งในกล้องนี่
เดี๋ยว อู้มันสี่ก็ได้ห้าก็ได้ต้นนั่นน่ะสี่ก็ได้ห้าก็ได้เดี๋ยว
สี่แล้วนี่ แต่ว่านี่ก็เป็นสามจังว่าละ
นี่เอา
เอา
นี่เบิ้งซ่อนกันเลย นั่นเห็นบ่
นี่สามนี่สี่นี่
เป็นสามก็ได้เอ้ยเป็นห้าก็ได้เป็นสี่ก็ได้
เป็นห้าก็ได้
นี่มันซ่อนกันอยู่แม่
เจ้
บ่แม่นสามห้าสี่บ่
เนี่ย อยู่ปลายนี่
นั่นล่ะนี่เอานี่
เอา บ่ฮู้ละเห็น
แต่ว่าสามห้าชัดกว่า
เอาตัวใดชัดกะ ว่าไปมักอันใดกะ เรียกเอา FC เห็นเองตัวใดกะเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเพราะว่างวดบางหันแอดมินก็บ่เห็นถือเด้แต่ว่าผู้เพิ่นเบิ่งในคลิปเพิ่นเห็นเป็น 57เพิ่นก็เลยได้
เอา ผู้ใดมาเขียนยังไงอีกพี่แม่ นี่แม่
เอาผู้ใดคือมาเขียนไว้เห็น
ผู้
หลังคานี่
ใดมาเขียนในหลังคาเนี่ย
เฮ้ย
เกือบ ไม่เห็น
เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำเนี่ยเดี๋ยวให้
163กับ
พี่น้องเบิ่งกระจกทั้งนี้ให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งคักๆก่อน
13 ตัวนี้เพิ่นเขียนไว้นี่แม่
จักหน่อยเฮาค่อยไปเบิ่ง
163กับ 13
มันมีตัวเลขผู้ใดไปเขียนไว้หั่นเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ไป เขียนไว้ไหนเนาะนี่เนาะ
163กับ13 13ตัว
เอาวันนี้คือมาแต่หนึ่งแต่ละเนาะ
แต่ว่าเลข3ก็ชัด เลข4ก็ชัดอยู่นี่
63นะ
แต่ว่าพอเราเห็นเท่าไหร่ก็39ว่าติ
39
เอาเดี๋ยวเฮาสิเขียน ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ตั้งรับที่ไหนกัน
โอ้ย สี่แห่งก็ชัดไปหนาบัดนะพี่น้องเอ้ย
บายสารเห็นซีบ่
โอ้ยสี่ชัดอีหลีสี่ให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนนะ
เอ้า บายสารเห็นซีพะนะ
ตั้งแต่ก็สี่คือเก่าไหมมาสองรอบนี่ก็สี่คือเก่า
4 5 9 4
นี่แม่ชัดขนาดแล้วเนี่ยเลขสี่ไหมครับพี่น้อง เนี่ย ตั้งแต่ก็สี่คือเก่า
แต่ว่าผมเห็นอยู่ไกลเห็นหาสามหาโคโมอยู่นี่แม่
มาสองรอบนี่ก็สี่เอา
เอาห
ต่างคนต่างเห็นละ
ลวงตาสามหาคือผมบ่ ผมเห็นอยู่ไกลกับสามหาโคโมอยู่นี่แม่เอาจะ กี้ให้เบิ่งอะไรนี่พี่น้องเอา
เอา
กี้ในโทรศัพท์จอยละ นั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ หลวงตาเบิ่งครับสามหาคือผมบ่เนี่ยอย่าติง
โอ้ย
เนี่ย
เปลี่ยนมือถือกล่องไหมก่อน
สามหาโคโมอยู่นี่แม่
เอา
เอา
ต่างคนต่างเห็นละ
เนี่ย
34 35อ๋อเดี๋ยวแจ้งให้พี่น้องเบิ่ง
เอาเดี๋ยว
เอามา แต่ว่าพี่น้องเห็นตัวใดก็ เบิ่งเอาเด้อ
ผมเห็น35ข้อมูลแล้วก็
เอา
9อยู่ข้างล่าง
347
935ผมเห็น 935
เลข 7มันทับกันอยู่กับเลข4เห็นบ่หางมันสียาวๆลงมา
เอา
มาแบบนี้นะของผู้ใดสินั่นเดี๋ยวแจ้งให้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวเขียนเลย
แจ้ง เอาสรุปครับที่นี่
เอาสรุปไอ้ของพ้องสรุปให้เพิ่นฟัง อยู่ในกระจกแม่ยา
ครับ
อ่ะเบาอีสานทิดแก่นสรุปเองก็ได้
เดี๋ยวผมมาตรวจไฟ
เปิดไฟบ่เห็น
เห็นบ่เนาะแจ้งขึ้นอย่างนี้
แจ้งแล้วบ่เนาะ
เอาพี่น้องจดแคปไว้นะครับสำหรับตัวเลขมื้อนี้
อยู่ในกระจกแม่ยา
ครับ
เบาอีสานทิดแก่นเห็นเลขอยู่3ตัว
ครับ
มีเลข3เลข7กับเลข4ก็แจ้งให้เลยนะครับเด้อแจ้งจับคู่ให้เลย
คือว่าจับ3ตัวคนนี้ป่ะเนาะก็มาเห็น3เห็น7เห็น4นั่น
3ตัวก็เอา4มาใส่นี่ตัวนี่
437
437
ส่วนบางพ้องเห็นก็
เห็นตัวใด
935อยู่ในกระจก
ให้เพิ่นไปแจ้งเอา2ตัว
อันนี้ส่วน หลวงตาเราเห็น
หลวงตาเราเห็น
เข้ามาทีแรกเราก็เห็น39เลย
เอา
จดไปแคปไปเด้อนะครับพี่น้องก็ บ่ฮู้นะครับเนาะว่าจะ ตามที่สายตาแต่ละท่านมองเห็นนะครับแต่ว่าแอดก็เห็นแค่นั้นนะครับเนาะ
ครับ
แอดเห็น935บ่ายสารเห็น
437
437พี่น้องก็ไปจับเอานะครับในชุดใด มาเบิ่งครับว่าของไผที่เขาระหว่างอายพ้องๆกับบ่ายสาร
แต่ FC เห็นตัวใดก็ เอาของเจ้าของเห็นก็ได้เด้อบ่ต้องเอาตามแอดมินเห็นก็ได้
นะครับ
แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบน้ำก็เอาน้ำก็ได้นะครับเนาะ